หากคุณต้องการให้ธุรกิจของคุณ แสดงต่อผู้คนที่สนใจและพบเห็นผ่านคำค้นหาใน Google เรายินดีบริการบริหารโฆษณาผ่าน Google ฟรี คุณจะได้เว็บไซต์ที่แสดงสินค้า พร้อมกับการสร้างคำค้นหาที่สอดคล้องกับสินค้าหรือบริการของคุณ เช่น หากมีใครสักคนใช้ Google ค้นหาคำว่าอู่รถในขอนแก่น หรือของฝากขอนแก่น แล้วโฆษณาของคุณไปแสดงในหน้าแรก ๆ ให้กับผู้คนเหล่านั้น เมื่อเขาเหล่านั้นคลิกเข้ามาดูสินค้าหรือบริการของคุณ ความได้เปรียบในธุรกิจของคุณย่อมมีโอกาสสูงในการขายสินค้า หรือบริการของคุณได้มากกว่าใครๆ จะดีไหม หากวันนี้คุณต้องการโฆษณาให้ปรากฏบน Google เรายินดีบริการ เราคือ Qmiopromotion ผู้ช่วยในการทำการโฆษณาผ่าน Google เราสามารถช่วยสร้างโฆษณาให้กับคุณได้ ด้วยการบริหารจัดการโฆษณาในที่เดียวจบ นั่นคือเราจะสร้างเว็บไซต์ให้คุณฟรี เพื่อเป็นพื้นที่รองรับคำค้นหา และใส่ข้อมูลสินค้าหรือบริการของคุณ หลังจากนั้นเราจะนำคำค้นหาไปสร้างโฆษณาให้ Google นำไปแสดงต่อผู้ที่สนใจ เริ่มต้นวันนี้ ฟรีค่าบริการในการจัดการโฆษณาบน Google 14 วัน ฟรีค่าจัดทำเว็บไซต์แสดงสินค้าหรือบริการ และค่าโฆษณาที่ต้องจ่ายให้กับ Google เริ่มต้นที่ 300 บาทต่อวันเท่านั้น ต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติม ไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย